ขอแบ่งปันคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ฉบับประยุกต์ใช้ โดยอาจารย์จ้าวเมี่ยวก่อ บทที่สอง มีกับไม่มี ก่อเกิดซึ่งกันและกัน คนทั่วหล้าต่างทราบดีว่าอะไรคือจินตภาพความงาม ในบรรดาความงาม แน่นอนยังมีอัปลักษณ์ดำรงอยู่ คนทั่วหล้าต่างทราบว่าอะไรคือจินตภาพความดี ในบรรดาความดี แน่นอนยังมีความชั่วดำรงอยู่ ด้วยเหตุนี้ มีกับไม่มีต่างก่อเกิดซึ่งกันและกัน ยากกับง่าย ต่างส่งเสริมผลักดันให้งานสำเร็จลุล่วงซึ่งกันและกัน ยาวกับสั้น เกิดจากการเปรียบเทียบซึ่งกันและกัน สูงกับต่ำ คอยเพิ่มเติมให้กันและกัน เสียงร้องกับเสียงสะท้อน คือคู่เสียงประสานกลมกลืนซึ่งกันและกัน หน้ากับหลัง เกิดจากเรียงตามลำดับซึ่งกันและกัน นี่คือกฎชั่วนิรันดร์ ดังนั้น อริยบุคคล บริหารงานล้วนแต่ปฏิบัติตามกฎธรรมชาติ ใช้การปฏิบัติของตนโดยไม่ปริปาก เป็นแบบอย่างอันทรงพลังให้การศึกษา ปล่อยให้สรรพสิ่งเจริญพัฒนาเองตามความเหมาะสมโดยไม่ก้าวก่าย ให้กำเนิดและหล่อเลี้ยงสรรพสิ่งโดยไม่ครอบครองเป็นส่วนตน ช่วยเหลือเอื้อสรรพสิ่ง เต็มกำลังความสามารถโดยไม่หวังผลตอบแทน เมื่อภารกิจสัมฤทธิ์ผล ไม่แสดงตนเป็นเจ้าของ เพราะมีความชอบ แต่ไม่ถือครอง ดังนั้น ผลงานและเกียรติคุณของท่าน จึงไม่สูญสลายตลอดกาล ในการประยุกต์ใช้ ที่สำคัญของบทนี้คือ ท่านเหล่าจื่อบรรยายถึงลักษณะตรงกันข้าม และความเป็นเอกภพของสรรพสิ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะสัมพัทธ์กับลักษณะสัมบูรณ์ แสดงให้เห็นว่า กฎของจักรวาลนั้นเป็นกฎเหตุและผล ซึ่งมิอาจแยกออกจากการหมุนเวียนเป็นวัฏจักรได้ตลอดกาล มีกับไม่มี ต่างเป็นเหตุและผลซึ่งกันและกัน ต่างก่อเกิดและเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกัน การก่อเกิดซึ่งกันและกัน ท่านเหลาจื่อเน้นคำว่าก่อเกิด ในวลีที่ว่า ก่อเกิดซึ่งกันและกัน นี้เป็นจุดสำคัญ แน่นอน จะกล่าวว่า ต่างทำลายซึ่งกันและกันก็ย่อมได้ แต่วัฒนธรรมที่สืบสานกันมา เน้นแต่ด้านก่อเกิดเพียงด้านเดียว ทั้งนี้มิได้หมายความว่าจะปฏิเสธด้านที่ทำลาย อันที่จริง ยากกับง่าย ก็เป็นหลักการที่ก่อให้เกิดความสำเร็จของกันและกัน จุดสำคัญอยู่ที่คำว่าความสำเร็จร่วมกัน ในโลกนี้ ไม่มีเรื่องที่สำเร็จร่วมกันโดยง่าย แต่ทว่าเรื่องราวต่างๆในโลก ในเสี้ยววินาทีที่กำลังจะประสบความสำเร็จนั้น ดูช่างง่ายดายมาก และการเริ่มต้นเรื่องใดๆ ดูผิวเผินแล้วง่ายดายเหลือเกิน ครั้นเมื่อดำเนินการขึ้นมากลับยุ่งยากยิ่งนัก ดังนั้น ภาษิตโบราณจีนที่ว่า พิชิตความยาก เริ่มจากความง่าย จึงเป็นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จ จำเดิมสูงและต่ำเป็นการถ่ายเทกันและกันไปสู่ระดับที่เสมอกันโดยธรรมชาติ จุดสำคัญของการถ่ายเทกันและกันอยู่ที่คำว่าส่วนเกินนี้ สูงอยู่เบื้องบน ต่ำอยู่เบื้องล่าง มองจากภายนอกแล้ว มิใช่ราบเรียบเป็นแนวระนาบแน่นอน แต่ทว่าโลกและจักรวาลต่างโคจรในรูปวงกลม ภายใต้กฎการโคจรย้อนกลับที่เป็นรูปวงกลม อันที่จริง ความสูงและความต่ำ ต่างอยู่ในกฎข้อบังคับเดียวกัน เป็นกฎเสมอภาค ดังนั้น คำว่า ไม่มีสูงไม่มีต่ำ ก็คือความหมายสิ่งนี้แหละ ความจริงหน้ากับหลังเป็นการลำดับไล่ตามกันมา และก็ไล่ตามกันไป ไม่มีขอบเขตจำกัด ไม่ว่าจะเป็นก่อนและหลัง แห่งกาลเวลาหรือเทศะ ล้วนแต่เป็นการกระทำที่มนุษย์ขีดเส้นแบ่งแยกทั้งสิ้น กุญแจสำคัญอยู่ที่คำว่าตามกัน เมื่อหน้าไป หลังก็ตามมา หลังมาแล้วหน้าก็รุดหน้าต่อไปอีก จังหวะก้าวของกาลเทศะ เป็นการไล่ตามกันไป และย้อนกลับอย่างต่อเนื่องไม่มีการหยุดนิ่ง ดังนั้น ท่านเหลาจื่อจึงเห็นว่า มีกับไม่มี ยากกับง่าย สูงกับต่ำ เสียงร้องกับเสียงสะท้อน หน้ากับหลังเป็นต้น ต่างก่อบทบาทซึ่งกันและกันภายใต้กฎการหมุนเวียนไป ต่างเป็นเหตุและผลของกันและกัน ความดีกับความชั่ว ไม่มีขอบเขตที่สมบูรณ์ ความงามและความอัปลักษณ์ ก็ไม่มีขอบเขตที่สมบูรณ์เช่นกัน แสดงให้เห็นความคิดวิภาสวิธีของท่านเหลาจือ ด้วยเหตุนี้ ท่านสอนผู้คนรู้จักใช้เต๋าให้เป็นประโยชน์ได้อย่างยอดเยี่ยม คล้อยตามกฎธรรมชาติของโลกและจักรวาล ไม่ยึดติด ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ถือครอง การกระทำทั้งปวง ควรเป็นไปตามธรรมชาติ กระทำในสิ่งที่ชอบธรรม กระทำในสิ่งที่ชอบด้วยเหตุผล กระทำในสิ่งที่ควรกระทำ เมื่อกระทำไปแล้ว ก็เฉกเช่นห่านป่าเหินผ่านฟ้านภากาศ ดั่งพระพาย กระทบต้องผิวปล้องไผ่ มิได้ทิ้งร่องรอยอันใดไว้แม้แต่น้อย เนื่องด้วยฟ้าดิน มิปฏิเสธการสร้างสรรค์ที่ยากลำบาก เมื่อสร้างสรรค์จนเกิดผลผลิตเจริญงอกงาม ก็ไม่ถือว่าเป็นของตนเอง เป็นเหตุให้ผู้คนเคารพยกย่องในความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และไม่อาจดำรงตนเป็นอื่น โดยเหินห่างจากธรรมชาติได้ตลอดไป อริยบุคคลสมัยโบราณเข้าใจแจ่มแจ้งถึงเหตุผลนี้ จึงปฏิบัติตามกฎธรรมชาติ และนำหลักนี้มาจัดการแก้ไขปัญหาของมนุษย์ การบริหารงาน ปฏิบัติตามกฎธรรมชาติ ใช้การสอนโดยไร้วาจา คือปัญญาอันล้ำเลิศ